สวัสดี เราชื่อนุกนิก จะเรียกสั้นๆว่านิกก็ได้ นี่เรามีอะไรจะบอก เราเป็นคนสายตาสั้น มานี่มานี่ มานั่งตรงนี้ เดี๋ยวเล่าอะไรให้ฟัง จากที่เกริ่นมาข้างต้นเนี่ย ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่าอีเนี่ย มันเป็นคนสายตาสั้น สั้นมาตั้งแต่อนุบาล3ซึ่งเวลาทุกคนชี้อะไรมาก็จะแบบ แบบนี้แบบนี้เลย ถูกแบบนี้แบบนี้ และแน่นอนว่าจะต้องมีปัญหาตามมาทีหลัง ดังนั้นแล้ว คนที่สายตาสั้น เลยต้องใช้ทักษะการมองเห็นจากลูกตาสมอง และทักษะการเวิร์กผู้เดาสูง กว่ามนุษย์ปกติ ตอนเรียนเราก็ต้องนั่งหน้าห้องไง แล้วจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเราแทบทุกรอบตอนประถม นิก ฮะ มองไม่เห็นเลยช่วยก้มลงหน่อยได้ไหม โอเคได้ได้ได้โอเคโอเคเลย นิก ฮะ มองไม่เห็นอีกแล้วช่วยก้มลงหน่อยได้ไหม โอเคได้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 เพื่อน <laughs> นิก ยังมองไม่เห็นเลย เฮ้ยเฮ้ยทุกคน อย่าเพิ่งสงสัยว่าทำไมใส่แว่นเราถึงยังมองไม่เห็นอีกล่ะ อ๋อ คือแว่นที่เราใส่ตอนประถมอะคือตอนนี้เราได้แว่นใหม่แล้วนะ แต่ตอนประถมอะแว่นเรามันอ่อนแอมากๆ คือทำตกนิดตกหน่อยก็หัก ไม่เชิงว่าหักเบี้ยว แล้วเราไม่ใช่คนที่จะเดินออกร้านแว่นเพื่อไปดัดตลอดเวลา คือเรานานๆทีไปที อย่างนี้ กลับเข้าคลิปได้ แล้วทีเนี้ยทุกคนก็ต้องมีเพื่อนบางคนใช่ไหม ที่กวนกวนมากๆอะ แล้วมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นกับคนที่สายตาสั้น นิก ว่างหรือเปล่ามาดูนี่เร็วมีของจะให้ดูด้วย มหัศจรรย์มากอันเนี้ย มันโคตรมหัศจรรย์เลยมาเร็วๆมาเร็วๆว่าไง กี่นิ้ว
Why? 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 Why?
คือเราก็ไม่ได้ไม่ชอบมันนะ แต่เจออย่างนี้บ่อยๆมันก็น่ารำคาญดีเนาะ ไม่ได้มีแค่นั้นนะ ไหนจะมุกไอ้สี่ตา เพื่อนบอกให้ถอดแว่นแต่พอถอดแล้วมันบอก มึงเป็นใครวะ เพื่อนร่าเริงแรงเกินไปหน่อย ข้อศอกเนี่ยมาโดนหน้าเรา แล้วก็จะกลับไอ้อันแรกที่เราพูดเมื่อกี้ก็คือแว่นเบี้ยว แล้วก็ ไฮนิก เห็นพูดถึงเรื่องแว่นมาตั้งนานแล้ว ขอยืมใส่หน่อยได้ไหม ได้เลย แต่ระวังหน่อยล่ะ แว่นนี้รู้ใช่ไหมว่าอย่าทำตกแล้วก็อย่าเอามือไปจับที่เลนเด็ดขาด โอเค หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วล่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย